สวัสดีครับผมทุกท่านพบกับผมปานคุ้งจาก P4G นะครับก็ หลังจากที่คลิปที่แล้วเราเป็นการบลูบูแหลกแหกด่านมา โผล่เข้ามาด่านใหม่มาปุ๊บ กลิ่นอายความบูหายหมดเกลี้ยงเพราะว่ามันจะกลายเป็นสยองขวัญไปแล้ว สงกระสายแน่ๆเลยนะฮะก็คนไหนที่อยากดูอะไรสยดสยองก็น่าจะถูกใจกันก็ตอนนี้นะฮะ นาย โหมันก็เจอเลย ก็แบบกำลังเดินมาแบบอะไรโผล่มาแวบๆบลุยบลุยเฮ้ยไฟเพิ่งดับสิเฮ้ย อ่าโทษทีตอนนี้มีเราไปกล่องพยาบาลอยู่สาม เมสเซจขี้เกียจฟังขี้เกียจแปล นั่นไง นั่นไงกะแล้วเชียร์มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอย่างนี้ อืม นั่นไงเจ้าแฟตเทิลกูเจอมึงแล้ว บอกคำตอบมาสิ
Again.
เออกูนี่ แหละ
They tried to bury their sins, but instead planted the seeds of their doom. A war is coming.
มันหายไป แยะ
I've seen it in my dreams. Fire sweeping over the earth, bodies in the streets, cities turning to dust. Retaliation.
สงครามมาเกิดขึ้นแน่ๆให้เหมือนที่มันบอกว่าเออ อะไรเนี่ย ตกใจเนี่ย ข้ามคำนี้ป่ะ ผมบอกว่าสงครามกำลังจะเกิดขึ้นแหมสงครามมันเกิดขึ้นอยู่แล้วก็ภาค F.E.A.R Online ไง มันเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละ อืม ตัวนี้ไฟไฟฉายไม่ติดยังไม่กล้าเดินเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มมีโผล่มา save ก่อน <laughs> เออ สยิวในด่านเนี่ย เออไม่มีอะไรนะ มีไฟก็โอเคละอะไรเอ้ย ข้าไม่รู้ไม่รู้อะไรมันก็มีอะไรโผล่มาใช่ไหมตรงเนี้ย เมื่อกี้ห้องคลอด ไม่เข้าใจ มันไม่เข้าใจอะไรฮะ เอออะไร พวกแกตายแต่ต้องตาย อุ้ย อืม ขอบใจมากที่โผล่มามันทำให้เรารู้สึกหายเครียดกันเยอะเลย กำลังคิดอยู่เลยว่าแค่เกียร์อะไรสยองโผล่มาทีนี้เราจะไม่ไอ้นี่เหรอ เออมาเออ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 ยังไม่ตายยังไม่ตายนี่หว่ายังไม่ตายนี่หว่า ผ่านคอมไปก็ตายซะ พนักงานของรปภของ เอ ที ซี นะฮะก็พยายามที่จะมาขัดขวางเรา ฆ่าเลยดีกว่า แสดงว่ามันต้องมีอะไรอยู่แน่ๆเลย อุ้ยอื้อ กระสุนโปรยหนึ่งนัดก็โดนหลายตัว โอ้ยเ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 ออเออ เออทำอะไรทำอะไร ผมเจอกระสุนจะหมดแล้วเอ้ยไม่ใช่ผมพยาบาลจะหมดแล้ว กูไม่กูไม่เป็นไรก็ไม่ของกู อืม อยู่ไหน เอาปืนยิงแค่ตายมันไม่ตายกันพอระเบิดนัดเดียวตาย ปืนอะไร มีลูกซองดีมาก ลูกซองมาดีกว่า อืม ทหารโคลนกับ ทหารโคลนกับหน่วยของ เอ ที ซี สู้กันเอง หมายความว่าไงเนี่ยมันหมายความว่าตัวเราพวกมันมองว่าตอนเราเป็นศัตรูหรือว่า แล้วก็หรือว่ามันคิดว่าก็กำจัดทุกคนเลยเนี่ย เอออ่ะงั้นปล่อยให้มันยิงกันไปก่อน เราก็มาเก็บหลั่นล้ากับอาวุธใหม่ เก็บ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  ค่ายเหมือนจ้าเราจะได้เก็บทีเดียว ไม่ทันใจเลยกลัวไปฆ่าเองก็ได้ ชักช้าพวกเองเนี่ยไม่คำทำหากินกันไม่เป็นเลยไง เกลี้ยง ยังมีอีกเหรอ นั่นไงหลบอยู่นี่ โอ้ยโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา คันนั้นก็ ฮึจ่อ ไม่ได้แดกกูหรอกอืออุ้ยหมดแม็กจะไม่ตาย <laughs> กันเรากระสุนหมดเอ้ยไม่ใช่อ่าเวลา slow motion หมดแล้ว มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว ข้ารู้สึกได้ถึงรอยเท้าเอ้ย คว้ามาสิเฮ้ย เออแล้วก็ ตุ้ม เออเอาให้ตาย อึดนักใช่ไหมเออกูไม่กลัว กูไม่กลัว เออ ให้รู้ซะมาว่าใครใหญ่ เกลี้ยงตายเกลี้ยง โอเค save ไปก่อน การเสีย <laughs> เดี๋ยวก็เริ่มเริ่มต้นใหม่ อ่าเอาโอเคก็ก็ save ให้ก็ดี
Shit, I think Fettel's going after that Alice Wade chick Bishop mentioned. Looks like he's heading for the executive building. You've got to get to her before he does. She might be able to help us figure out what Fettel's after.
จ้าจ้าก็ไปตามหาคนมาเพิ่ม อุ้ยจ๋านึกว่ามันมองไม่เห็นเราแล้วเนี่ย ตาไวจริงๆไอ้พวกนี้ หัวจะไม่ตายฉันรู้ฉันรู้ไม่ต้องเนียนไม่ต้องเนียนจะรู้แกจะไม่ตาย แล้วมันแล้วพวกมันก็มาเพียบเลย ไอ้พวกนี้มันเป็นกี่คนกันแน่วะเนี่ย ระเบิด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 ดีมากเอาระเบิดมาระเบิดนั่นมาเออนั่นแหละเออ มีอะไรเก็บบ้างไม่มี แต่แปลกนะออฟฟิศนี้มีระเบิดวางมีปืนวางมีกล่องพยาบาลซุกซ่อนเอาไว้เฮ้ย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  มึงมาจากไหน มึงมาจากไหน มาจากไหนมาจากไหน ไม่อนุญาตให้ฆ่า ไม่อนุญาตใครอนุญาต เฟรมตัวอีกแกเกมนี้ ดีมาก โอ้ อะไรของเกมนี้เนี่ย โอ้ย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 เฮ้ยเป็นเป็นนี่ก่อน เอาไงดีวะอ่าระเบิดหมด จะฆ่ากันแล้วตัวนี้ปืนกระสุนโคตรเยอะเลยเดี๋ยวไปไหนวะเนี่ย มันไปไหนละ อ๋ออยู่นี่เอ้ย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 มันเห็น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  อืมมามา ยิงโดนไปเนี่ยอยู่ข้างนี้ ปกติไอ้บ้าเนี่ยเราสามารถฆ่าได้ด้วยระเบิดนะแต่นี่ระเบิดระเบิดเราหมดใช่ไหมระเบิดหมดเกลี้ยง ระเบิดหมดเกลี้ยง กล้องใช้ปืนสู้เอ้ยอะไรเอง เองเองเอากับระเบิดมาวางเหรอ ตายใช่ไหม เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เสียงเมื่อกี้มันแอบวางระเบิดเอาไว้ ไหนวะ ตรงไหน ไม่มีใช่ไหมดีมาก เก็บปืนก่อนโอเค ไป เดี๋ยวก่อนนะมีปืน มันต้องมีอะไรให้เราซูมยิงแน่ๆเลยไปไปดูก่อน อย่าลืม save ไว้ก่อนนะฮะ อย่<laughs> าลืม save ไว้ก่อน มีอะไรเล็งไหม โอ้โหนั่นไง มันรอเราแล้วอะ ซ่อนอยู่ผมหญ้าใช่ไหมใช่อ่ะจัดให้ ตายยังเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยกระสุนพยาบาลกูไม่เหลือแล้วนะเฮ้ย เฮ้ยอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อตรงนี้ซ่อนอยู่ตรงนี้เอง อืม เออ ใครอีก ลงไปข้างล่าง อืมอ๋อ พวกใครเนี่ย ทีนี้ฉันเริ่มแยกไม่ออกแล้วว่าใครพวกใคร อะไร อะไรอะไร โอ้โหตัวมันเริ่มเลย ตัวมันเริ่มเลยหลบกันหลบกันหลบหลบหลบ เก็บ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 โอ๊ยจะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้วเดี๋ยวขอขอพยาบาลกัน โอ้โหพวกมันก็มาเพิ่มอีกเดี๋ยวเดี๋ยวก็ฆ่าไอ้พวกลูกกระจอกก่อน จะตายก็เพราะลูกกระจอกนี่แหละ อือหือตัวมันเริ่มแล้วมันก็ยิงมาเลยด้วย จ้าเอ ทางซ้ายมือทางซ้ายมือ อืม ผมคว้าระเบิดไปเลยนะเมื่อกี้ นั่นไงอีกตัวหนึ่ง มีไหมไอตัวหนึ่งโอ้โหมันยิงปืนอะไรมาเนี่ย มันยิงปืนอะไรมา โอ้โหมันยิงเอายิงเอายิงเอาเดี๋ยวระเบิดระเบิดพี่เบิร์ดครับผมมีระเบิดให้ครับไม่ต้องเกรงใจครับ แล้วพี่เบิร์ดจะไปไหนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดนั่นคือปุ่ม E อืม ไปปืนใหม่แล้วมาเออปืนอะไรก็ไม่รู้ ปืนอะไรก็ไม่รู้ มันไปไหนละโอ้กระยะซูมจะโคตรไกลเลย เออยิงมาก็ยิงกลับ เออ กระสุนเหลืออยู่สิบห้านัดน่าจะฆ่าได้ เออ อี เอ็ม พี ป่ะ อี เอ็ม พี ป่ะทำให้มันยิงไม่ได้ใช่ไหมโอ้โหไม่ใช่ อี พี ว่ะมันมันยังยิงได้อยู่ อ๋อยังไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดน ระเบิดอือ อ่ะอีกลูกหนึ่ง ตึม อุ้ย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  เออยิงมา อยากฉันอยากใช้ปืนจรวดแทนแล้วเนี่ย อ่ะมันยังเออเอออุ้ยตายแล้วเออในที่สุด เซฟก่อน <laughs> เดี๋ยวตาย วันนี้เก็บดีกว่า <laughs> เก็บดีกว่าน่าใช้ดีน่าใช้ดี เผื่อเจอตัวอะไรบิ๊บโผล่ไปจะได้ฆ่าได้ นี่ไงปืนนี่ไง อ่ะเอามา reload กระสุนหน่อย เรียบร้อย มาลุยต่อ อะไรกัน โอ้โหแม่งดับไฟ แม่งดับไฟแล้วก็โผล่มาเหมือนตุ๊กตาเกมปลาเผาจะลงในวัดเลย เออไม่โดนไม่ตาย ตายยังดีมาก อืม เก็บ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  อันนี้อะไรเปิดซะ โอ้โห มันดับไฟเพื่อรอเรานี่หว่านึกว่าผีไม่ดับไฟเพื่อหลอกเราอันนี้ไม่ดับไฟเพื่อหลักไม่ดักเรา อือหือ เวลาเลยเวลา slow motion จะหมดพอดี
God damn it, I lost Fettel's signal again. This transmitter's a piece of shit.
เออมึงรอด มึงสัญญามึงรอดกูกูครั้งอ่ะมึงเคยมีตอนไหนจับสัญญามันได้บ้างอ่ะ ขอบ่นหน่อยเหอะ รอดมากูครั้งอ่ะ โอ้ กูก็เจอมันตรงหน้ามันก็บอกจับสัญญาณไม่ได้ สรุปไอ้บ้ามันตัวอะไร โอเค ผ่านมาด่านต่อไปนะครับผม ด่านที่เจ็ด โอเค Radiation อือ เดี๋ยวก็ตบ เดี๋ยวก็ถีบ เอาสักอย่างนี้สิ ตามหาห้องออฟฟิศของอลิสเวสนะครับผม นั่นไง นั่นไง บูเสร็จปุ๊บ แม่งก็มีอะไรร้อนๆโผล่มา เสียง นู้นเสียงอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวรีบเป็นคนมารีบเป็นคนมา ไม่มีใคร มาล่อเราเข้าไปป่ะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเข้าไป <laughs> เผื่อเจออะไรประหลาดขอสำรวจก่อน เผื่อมีอะไรเก็บ ก็ผิด เผื่อมีอะไรเก็บนั่นไงกะแล้วเชีย อะไรอ่ะ มันจอมีอะไรเปล่า เจ้าแฟตเทล ก็เนี่ยบอกอยู่แล้วว่ากูเจอมันตรงหน้าเนี่ยทำไมบอกอ่ะ อุ้ย หม่อมแม่ชอบโผล่ไปทุกทีเลยอะ โอ้เดี๋ยวของนี้มีอะไรเก็บไหมไม่รู้สึกว่าคงข้างหน้าก็มีทางที่เราจะไม่เดินไปอืม มันเชิญชวนให้เราเข้าไป ฉะนั้นครูก็ต้องเข้าไปสินะ หวังว่ามันคงไม่มีอะไรโผล่มาสินะ เพราะแต่ว่าใครกดลิฟต์อ่ะ เออแล้วใครกดลิฟต์อ่ะ แล้วใครกดลิฟต์แล้วแล้วทำไมลิฟต์มัน ไม่ไม่ไม่อ้า ช่วยกูด้วยกูจะออกมาแล้ว ผมเข้าใจแล้วเป็นสถานใครกดลิฟต์หม่อมแม่กดลิฟต์ เอ้ย มีอะไรเก็บไหม ไม่มี อะไรอ่ะ นั่นมันอะไรอ๋อไม่มีอะไรมั้ง หรือบอกว่าคล้ายๆแท่งลูกบาศก์ ออกไปข้างนอก ไปข้างนอกเสร็จเริ่มเห็นวิวข้างนอก เริ่มใหม่อีกมุมของตึกแล้วนี่กระป๋องเปล่า โอเค save ดีกว่า <laughs> save ดีกว่าไม่ใช่กด save สิเฮ้ยกดปุ่มผิดเออปุ่มนี้ ตกใจครัวจนลนแล้วเนี่ย เออ ไหนเอ่ย มืดมืดอีกแล้ว มืดมืดอีกแล้วไอ้บริษัทนี้มันเคยจ่ายค่าไฟมั้งไหมเนี่ย อะไรอลิสเวสอ้าเจอออฟฟิศแล้ว แต่ว่า เจ้าตัวไม่อยู่อ่ะ
You have two new messages. First message from
เดี๋ยวก่อนนะ
Harlan Wade. Alice, it's your father. You've got to get out of there. You're in danger.
Get to my office and find my laptop. There's a text file called Proteus. Hurry.
โอเค ได้ตามหาแล็ปท็อป
Aldous Bishop.
ตามหาห้องของอลันเวส
I read through those news clippings and I definitely think
ผมว่าผมผมคุ้นถ้าใครเคยเห็นดู WebSite ของเกม F.E.A.R. นะฮะเกมว่าของซ้ายมือคือพ่อของหม่อมแม่ของเราเอง
even a couple of interviews.
หมายความว่านี่คือลูกสาวหรือว่าเป็นภรรยา โอเค เราตามหาต่อนะฮะบลุยอือหือโดนใครโดนค่ายเนี่ย โทรศัพท์ดัง แล้วโทรศัพท์อยู่ไหนอะแล้วโทรศัพท์อยู่ไหนอะมันก็มีอะไรแน่เดี๋ยวโดนฆ่าได้ไงวะ เฮ้ย อะไรกันอะไรกันอะไรอีกเดี๋ยวว่าไงงี้นี้ฮะเปิดประตูผมเข้าไปหน่อยเถอะ ผมเข้าไปไม่ได้เนี่ยอืมระหว่างเจออะไรหลอนๆกับ <laughs> ไม่รู้ทางจะไปไหนต่อ เลือกกันไหนดีฮะ เออโอ้ยรู้สึกว่าโอ้เจอทางละอย่าล่วงนะเฮ้ยอย่าล่วงนะเฮ้ยอื้อหือล่วงจนได้โชคดีในความสยองขวัญ <laughs> โชคดีในความสยองขวัญ เออเออลิฟต์กับคนที่อาจจะอยู่ข้างในลิฟต์นะฮะเคสนี้แม่งมาสยองขวัญหลายรูปแบบดีว่ะหรือไม่ใช่ไปเลยโผล่มาข้างบนนะเฮ้ยอืมเออเคสนี้แม่งเล่นประสาทแล้วได้จริงๆเลย อะไรวะ โอ้โห ไม่ยอมให้เราเข้าไปอีก อือหืออะไรอีกอะอะไรอีก แล้วก็เป็นบริษัทที่แปลกมาก เพราะมีกล่องพยาบาล <laughs> มาแล้วเก็บตลอด
And I hope this chick's alive. Nobody's been snacking on her.
ก็หวังว่าก็หวังว่าเธอจะคงจะมีชีวิตอยู่นะ ไม่ได้เก็บอีก อืม สงสัยเหมือนกันนะว่าไอ้คนที่เขาคอยดูแลการปฏิบัติการของเราเนี่ยก็เห็นอะไรหล่อๆมาลาไหมวะโอ้ยตัวมันเริ่มเลยให้ให้มีพีเพียบเลย ระเบิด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 พร้อม save save เสร็จปั๊บก็ ถ้าเอ ว้า ขออนุญาตเกียนแตกใครเครียดอยู่นะฮะ จะได้ไม่ก็เครียดเกินไป เออ แสดงว่าเริ่มบู๊ใช่ไหม เออดีมากเราจะไม่ต้องกลัวเกินไปเออ แต่จะผมมามากเกินไปมันคราวที่แล้วนะเฮ้ย อืม อย่างเงี้ยมันยิงกูมากไป อืม เข้าไปไม่ได้อีก เข้าไปทางอื่น ไหนอีก ไหนอีก นั่นไงในห้องครัว อืมลูกซองปะทะลูกซอง ลูกซองปะทะลูกซอง กูไม่น่าจะบวกกับมันเลย กูไม่น่าไปบวกกับมันเลย เดี๋ยวเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้ถือว่าจะมีห้องทางเข้าอยู่อ่ะเจอแล้ว อ่ะไปเก็บของพยาบาลก่อน ยังมีว่ามันอีก ทางซ้ายและขวาเลย มึงมองมาทางไหนกูอยู่นี่ อืม เอาให้หมด มีใช่ไหมรู้สึกทางขวาจะมีตัวหนึ่ง ไหนวะ อยู่ไหน เดี๋ยวก่อนก่อนไปเช็คของก่อนเผื่อมีกล่องพยาบาลให้เก็บเพิ่ม นี่ป่ะโอ้โหอยู่นี่เอง ไม่ทันแล้วมึงไม่ทันแล้วมึง ซุ่มผิดที่ก็เสียเปรียบก็ช้าไปแล้วฮะ นั่นไงมีกล่องมีชุดเกราะมีระเบิดโอเคคงเปลี่ยนเป็นระเบิดระเบิดระเบิดสี่ถูกต้องไป อะไรกัน อืม เฮ้ยทำไมมันวิ่งมาอย่างนี้วะทำไมไม่ไม่ไม่มาแปลกๆวะ ทำไมเมื่อกี้มันวิ่งมาแปลกๆงงเลยเนี่ยเหมือนไอ้พวกระเบิดพลีชีพเลย อืมทางไหน อ่ะไปไม่ได้ ก็ต้องพังกระจกอันนี้ไป อืม กล่องพยาบาลแล้วก็เป็นบริษัทที่แปลกมากมีกล่องพยาบาลอยู่ทุกที่ มีปืนทุกที่ด้วย <laughs> มันแสดงว่ามันก็มีเรื่องยิงกันในออฟฟิศตลอดเลยวะ อ่ะใช่แหละพันนี้ป่ะ
This Harlan Wade guy's been associated with Origin since the beginning.
ไม่ใช่นะ
He's the one that put it together.
อะไรอ่ะเออ อะไรอีกอ่ะ ไม่ไม่ได้ผลหลอนโผล่โผล่มาเลยมา คิดจะหมดเวลาเนี่ย อือหือ เดี๋ยวมันก็หลอนเดี๋ยวมันก็พู ออกสักอย่างสิเฮ้ย ตรงไหน อันนี้ คิดไปเองหรือเปล่าวะว่าไอ้พวกนี้มันใส่ชุดแปลกๆสีชุดมันเริ่มเริ่มไม่เริ่มไม่เหมือนกันแล้วเนี่ย ทางนี้ดีกว่า frame rate ตกจะเริ่มมึนฉาก ชุดเกราะดีมาก โอเค เปิดประตู โอเคจะไปได้สักที มันได้เก็บไหมดีมาก อ่ะเป็นปืนทำไมเราใช้ปืนลูกซองเดี๋ยวลูกซองเออ แล้วก็ได้เวลาอุ้ยแล้วครับว้า มันจะหนีไปไหน เอ๊ะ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 ได้เวลาวิ่งแล้วฮ่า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  มามีกี่ตัวมาเข้ามาเข้ามาเลย กูใส่ความบ้าไปจะไปกัดเลยเฮ้ย ดีไหม ผมว่ามีอีกนะ หมดยังเนี่ย นั่นไง กล้องยิงกระตุ้นที่มันออกมา มึงซ่อนในกระแพงใช่ไหมออกมาดิ ออกมา มีไหมออกมา มีกระตุ้นออกมาหน่อย ไม่มีใช่ไหม เออ อ่าไปต่อเร็วคลิปคลิปจะเกินครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย อ่า save checkpoint ก็ในเมื่อตอนนี้คลิปมันจะเกินครึ่งชั่วโมงแล้วฉะนั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาต่อกันในส่วนของภาคต่อไปกันนะครับคนไหนก็รอติดตามชมก็อย่าลืมกด Subscribe ได้นะครับผมสามารถคอมเมนต์วิจารณ์ได้นะครับผมไม่ว่าอะไร ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ